คนที่ติดตามพี่มาสักพักก็น่าจะเห็นว่าตัวละครที่พี่ชอบเล่นมักจะเป็นตัวน่ารักน่ารักยิ่งตัวไหนที่ผมยาวและกระโปรงฟูด้วยก็คือชอบสุดๆ ในเกมนี้พี่ก็จะให้ทุกคนดูฝั่งตรงข้าม สาม ตัวก่อน เราลองทายกันดูว่าพี่จะหยิบตัวอะไรมาเล่น หนึ่งคำใบ้ก็คือตัวนี้มี skin ที่มีหางปลา พี่จะเฉลยใน สาม สอง หนึ่ง ตัวที่พี่เล่นก็คือ Baldum ส่วนฝั่งตรงข้ามการหยิบอาญาเป็น First Pick ใน patch นี้เป็นการกระทำที่กล้าหาญมาก เพราะว่าตัวแก้มันมีเยอะขึ้น แล้วก็ตัว True Damage ถูกปรับมาให้เล่นง่ายขึ้นในหลาย ๆ ตัว นี่ยังไม่นับพวกตัวควบคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะ คือเริ่มเกมมา Baldum เนี่ยจะอัพเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้นะคะ skill หนึ่งเนี่ยก็จะเอามาทำจังหวะกับมวยก็ได้ หรือว่าจะอัพ skill สองมาช่วยมวยเคลียร์ creep ก็ยังได้ ส่วนตัวพี่เนี่ยก็จะอัพ skill หนึ่งมาเลยนะคะ เจอหน้ามันก็งัดอย่างเดียว ในต้นเกมเนี่ยริกเตอร์เขาก็ไปดู buff มาให้เราด้วยนะคะ แต่เราก็อย่าเพิ่งไว้ใจค่ะ เห็นไหมก็ยังไม่ตี buff แดงเหมือนกัน แน่นอนว่าในเกมนี้ฝั่งตรงข้ามจบบนพิมพ์ไปได้เลย ดูแค่ใน map คือ carry ของเรายืนดีแล้วแต่ว่า offlane โดนกดเลน ก็ไม่อยากให้เขาพลาด wave creep นะคะ ก็เลยมาช่วยยืนโซนให้ค่ะ ให้เขาเคลียร์ได้เร็วๆ คือเราจะคิดไปถึงตอนมังกรเกิดเลยนะคะ ว่าถ้าริกเตอร์เลเวลสี่แล้วมาเติมเนี่ยก็จะช่วยทีมได้ดีมาก ถึงแม้อาจจะไม่เป็นแบบที่หวัง แต่อย่างน้อยเราก็ได้มั่นใจนะคะว่าบีแจนน่าจะไม่มาเติมแน่นอนเพราะว่าเขา ulti ไปแล้ว เราเล่นแทงจริงๆก็ต้องใจเย็นนิดนึงด้วยค่ะ เพราะว่าก่อนเราจะเปิดเนี่ยทีมเราไม่ทันมองแล้วเราเปิดไปแล้วทีมตามไม่ทันนะซวยได้เลย จริงๆเมื่อกี้เราไม่ต้อง flicker ก็ได้ค่ะ แต่เราก็เอาชัวร์เดี๋ยวระยะไม่ถึงทำให้ทีมเราเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้สองตัวเรียบร้อย คือการได้มังกรต้นเกมอะเราคิดว่าดีกว่า Dark Slayer เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอะฟาร์มเร็วขึ้น แล้วยิ่งเราฟาร์ม creep เร็ว ก็จะช่วยให้เรามาเติมเลนข้างได้เร็วขึ้น หรือว่าไปดักทำอะไรอย่างนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น จริงๆเล่นแทงพี่ก็ไม่ชอบเจอกับฮายาเหมือนกันค่ะ พี่ก็เลยพยายามพาโจ๊กเคลียร์ creep ค่ะ แล้วก็ไปเติมเลนอื่นแทน เราเลนกลางโคตรเดือด นี่กูหนีจากมึงเลนบนมาเจอมึงเลนกลางอีกเหรอ เราก็จะไม่โฟกัสฮายานะคะ เราก็จะโฟกัสตัวที่กำลังจะตุย เพราะว่าตอนแรกนี่ไม่เห็นบัตเตอร์ฟลายนะคะ ที่เข้าด้านหลังนี่ก็เลยไปขังนาคอสแทน แต่ว่าไปทีมเราเนี่ยที่เหลือก็ดับตัวมาดีเหมือนกันค่ะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนเก็บไปถึงสามตัว และแน่นอนว่าชนะ fight ทีมเราก็แวะเอา object ที่เป็น Dark Slayer ต่อเลย แล้วพี่จะชอบเจอคำถามที่ว่าพี่ครับเล่นแทงแล้วเพื่อนไม่ตามเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเราต้องดูความพร้อมของเพื่อนก่อนที่จะเปิด fight นะคะว่าเพื่อนมาหรือยัง คือถ้าเขายังไม่มาแกก็รอเขาแป๊บหนึ่งเว้ย อันนี้ก็เป็นข้อดีที่มาช้านะคะ ฝั่งตรงข้ามใช้ ulti หมดไปแล้ว skill หนีก็หมดแล้วเหลือแค่อาญาตัวเดียวใช้ ulti ขังไปก็ได้ค่ะ อย่าไปเสียดายถึงแม้ว่า ulti มันจะ cooldown นานก็เถอะแล้วทีมเนี่ยก็จะต้องรู้ skill ของเราด้วยนะคะว่า ulti เราอะขังเสร็จแล้วพอศัตรูขึ้นมาเราก็ต้องโถมเลยแล้วตอนนี้ทีมเราก็ดันเกิดช่องโหว่นะคะ ที่มันไม่มีคนรับเลน ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ตีป้อมเรากันสุดฤทธิ์มีทั้งตัวที่แยกดันเก่งอย่างนาครอสแล้วก็ตัวที่เติมเร็วอย่างบีแจน เรียบร้อย fight สองสองก็ยังแพ้ เดี๋ยวกลับบ้านไปเพื่อ reset ก่อนนะคะ คือป้อมเราโดนไถขนาดนี้โซนสูงไปมันก็ไม่ได้อะไรค่ะ เราก็กะว่าจะเดินไปที่หลัง buff แดงค่ะ แต่เราน่าจะเหม่อไปด้วย พอเราเดินเราไม่เห็นนะเว้ยว่าโดนบีแจนกับโดนวีล่าอยู่อะ หันมาอีกทีก็คือตุยแล้วอะเรียบร้อย ก็คิดซะว่าดีแล้วค่ะที่เป็นเราดีกว่าเป็น เมจ หรือ แครี่ เนาะทีมก็เงินนำอยู่นะมีแค่ลิกเตอร์ตัวเดียวที่น่าเป็นห่วงนิดหน่อยมารอบนี้เราเกิดมาละตรงกลางนั้นเพื่อนน่าจะจัดการไฟนั้นกันเองค่ะเราก็เลยเลือกมาเคลียร์ creep ล่างก่อนไปเติมแล้วประเด็นคือแม่ง fight หน้ามังกรกันต่อดีนะที่มันมีบั้งไฟตรงเนี้ยเราก็เลยไปถึงได้เร็วขึ้นค่ะริกเตอร์ ulti ส่วนนี้ก็ flick เข้าไปเหมือนกันฝั่งเอาใครก็ได้ตอนนั้นจริงๆแค่ skill หนึ่งเข้าไปก็อาจจะถึงระยะนะคะนี่ไม่ได้เล่นตัวนี้นานบางทีก็อาจจะตกใจลั่น flick ไปหลายรอบเลยสำหรับของ roam เกมนี้ก็ออกมาเป็น heal นะคะถ้าบอกว่าออกล้างมาล้างอาญาได้ไหมมันล้างได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กดหรือกดไม่ทันนั่นแหละเราดูจาก map ก็คือ L ซ้าย L ขวามันต้องมีสักฝั่งแน่นอนเราก็จะยืนข้างๆเพื่อนค่ะอย่าโซนสูงมากเพราะว่าตอนที่เขาโดนเข้าหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราจะได้ไปช่วยได้ทันเนี่ยเห็นปะดีนะที่เรายืนรอวีล่าก่อนเลยยังไม่ได้ใช้ skill หนึ่งค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขายังโผล่ไม่ครบห้าตัวค่ะเราเลยยังใส่ skill ไม่สุดและบาง skill ก็เหมือนมาได้ทันเวลาพอดีค่ะอย่าง ulti เนี่ยมาตอนที่พี่แซน ulti ชนเราพอดีเราก็เลยฝังเลยได้นาคอนมาด้วย ulti Baldum เนี่ยนะฝังไปเลยนะคะสามวิพอเขาขึ้นมาแล้วเราก็โถมไปเลยคืออย่างน้อยอ่ะมันก็น่าจะได้แน่ๆหนึ่งตัวเรียบร้อยบวกกับ creep เราที่ยังมีรถถังอยู่หนึ่งอันนะคะเราก็น่าจะขึ้นบ้านได้เลยอ้าวเมื่อกี้คือเพิ่งเห็นว่าบัตเตอร์ฟลายไปตี Dark Slayer ให้ด้วยเลิศสุดๆแล้วช่วงระหว่างที่เราได้ป้อมกลางมานะคะ buff ฟ้าก็ขึ้นเรา Dark Slayer ก็ evo ร่างพอดีเราก็ invade buff ฟ้าเลยค่ะเพราะว่านาคอที่ไม่มี buff ฟ้าเนี่ยเขาก็จะเล่นยากขึ้นเมื่อกี้ก็ติ๊ก Dark Slayer ไปด้วยนะคะทีมจะได้เข้าใจตรงกันและถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดไมค์ call ทีมเนี่ยติ๊กแค่นี้คือทีมก็น่าจะเข้าใจได้แล้วค่ะเราคิดว่าทักษะหนึ่งที่คนกดโซโล่หรือกดสองกดสามคนมีเนี่ยก็คือทักษะการปรับตัวให้เข้ากับทีมค่ะและยิ่งคนเลือกฮีโร่แบบ combo กับทีมได้หรือว่าฮีโร่แก้กับฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นไม่ดีหรอตอนนี้เราก็เห็นไฮยาเตะแหลมนะคะแล้วทีมเราก็ตามมาปิดไฮยาเตะทุกตัวเลยเห็นปะอันนี้คือแทบไม่ต้องมีใครสื่อสารเลยทุกคนแบบเห็นพร้อมต้องกันแค่รอไฮยาเตะขึ้นมาจากร่างมะม่วงทุกคนก็พร้อมที่จะส่งลงไปใหม่เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามเองเขาก็มีความรักเพื่อนนะคะเดินมารับอาญาถึงที่เลยส่วนเรารับไปทุกอย่างเลยก็เลยเรียบร้อยทีมเราอ่ะเล่นเข้าขากันแล้วนะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูเลนค่ะฝั่งตรงข้ามนี่คือนาคอสเป็นตัวแบกเลยนะคะถ้าเกิดว่าอาญาไปขึ้นหัวนาคอสเมื่อไหร่ตอนนั้นอะชิบหายอันนี้ก็กู้เลนกลับมาแล้วนะคะแล้วกลายเป็นว่าตอนเนี้ยอาญามันรู้แล้วว่ามันต้องขึ้นใครเห็นปะนาคอสแม่งโฉบออกมาเช็คพุ่มด้วยเราก็เลยลั่นมือฝั่งไปก่อนแต่ว่าไม่ได้เข้าไป fight ต่อนะคะเพราะว่า damage ไม่พอเดี๋ยวรอมี ulti ใหม่อีกรอบก็ได้คือนอกจากเรื่องทำเลนเนี่ยลิกเตอร์เขาก็ช่วยโซแล้วก็เปิด fight ได้ดีมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าใน fight นั้นๆเนี่ยเราจะต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นเพราะถ้าเกิดว่าเราแพ้ fight แล้วเราไม่ได้ทำเลนด้วยฝั่งตรงข้ามเขาก็จะดันเลนมาได้จบเลยทางเดียวก็จบได้ค่ะสำหรับ fight นี้ได้บีแจมาตัวเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วนะคะเพราะว่าถ้า fight ต่อไฮยาเตะมันจะฟรีค่ะเราเป็นตัวแท้งสู้กับเขาไม่คุ้มเราเผลอโดนสวนเก็บหมดโดยไม่รู้ตัวเอาชัวร์ดีกว่าก็เลยมาเอาแดงเขานะคะเราก็ติ๊กให้ไปเอา Dark Slayer อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อการันตีความได้เปรียบจะบอกว่านี่ก็เจอทีมดีด้วยค่ะเขาไม่ค่อย fight กันมั่วแล้วก็เอา object เก่งมากๆเราคิดว่าน่าจะได้ Dark อยู่แล้วนะคะเลยเดินมาดักตรงนี้ค่ะรอคนเดินหนีออกมาจาก fight อะแล้วก็แบบได้วีร่าเราก็เลยจัดการวีร่าไปได้ก่อนเรียบร้อยแต่บีแจนนี่มันไม่ได้อยู่ในสูตรค่ะแม่งแรงด้วยเก็บโจ๊กเกอร์ของเราไปได้ก่อนแต่เราดันฝั่งได้สองตัวแล้วทั้งเกมเราก็เพิ่งได้เห็น combo ของเรากับลิกเตอร์เนี่ยแหละค่ะพอเรา ulti เสร็จลิกเตอร์ก็ ulti เข้ามาเก็บบีแจนไปได้เรียบร้อย เราเผลอไปเวท buff ฟ้าแป๊บเดียวทีมเราก็คืนกำไรให้กับสังคมออกไปตุยพร้อมกันสองตัว แบบนี้ก็เลยทำให้เราขึ้นบ้านไม่ได้นะคะ ต้องถอยกลับไปตั้งหลักที่บ้านรอทีมเกิด คือเรากะว่ามาดักรอนาคอที่ buff ฟ้านะคะ เพราะว่าเราไปเอาของมันหลายตัวแล้วมันน่าจะมาเอา ไม่รู้ว่ามันคิดว่าเราเป็น buff ฟ้าหรือเปล่า ก็เลยเข้ามาตีเรา ส่วนเรา ulti แต่ว่าว่าวไป เพิ่งเห็นในคลิปเหมือนกันว่าด้านหลังมีอีก fight หนึ่งที่เป็นโจ๊กเกอร์กับมวยกำลังรุมฝั่งตรงข้ามอยู่ แล้วนั่นเก็บไปได้ด้วยนะสามตัว บางทีการเล่นแทงเนี่ยมันก็มากับดวงจริงๆค่ะ เราเจอทีมที่ดีเนี่ยเขาก็พาเราชนะได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็เรียบร้อยทีมเราเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้ถึง ห้า ตัว ทีนี้ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือพาทีมจบบ้านให้ได้ก่อนไฮยาเตะเกิด ถ้า creep ยังไม่เข้าเราก็จะแทงป้อมเข้าไป มีเวลาอีก ห้า วินาที คือไฮยาเตะอาจจะเกิดมาทันนะคะ เราก็ได้เตรียมแผนสองไว้คือการ flick เข้าไปงัดไฮยาเตะ จากนั้นก็ให้เพื่อนตีบ้านค่ะ แล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้ จริงๆ แล้ว RoV เนี่ยเป็นเกมที่อาศัยการสื่อสารหนักมากๆ ถ้าเกิดว่าทีมโซโล่หรือว่ากด สอง กด สาม ไป ใครปรับตัวได้ก่อนเล่นเข้ากับทีมได้ก่อน ก็จะได้เปรียบมากขึ้นค่ะ ส่วนที่พี่ยังเล่น roam อยู่ทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจตี creep